อ่ะ
เกือบเข้าดาว
ใครอยากได้ตังค์ร้อยหนึ่งครับ
ตามตามมาถึงนี่นะ
เอาไปทำไมพี่
อ่ะใครกำใครกำไข่แตกได้ให้ร้อยหนึ่งภายในสิบวิ
ถ้ามันเละพี่เช็ดนะ
อืมกำนี้นะ
อ่า
ไปเล่นข้างนอกดีกว่าไหมพี่เผื่อแตก
ไม่เป็นไร
กลิ่นมันคาวนะพี่อยู่ในเนี้ย
เอาเลยกำนะ
นี่นี่เพื่อน
ต้องล้างมืออ่ะ
ไม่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 ไข่จริงเลย
ต้องล้างมือปะเนี่ย
แต่ถ้าแตกก็ล้างแหละ
อ่ะ
ถ้ามันเป็นไข่เน่าล่ะ
เดี๋ยวก่อนถ้ามันแตกจริงอ่ะ มันก็จะออกข้าง
อ่า
อ่ะบีบ ไม่ใช่บีบหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ครับ
ร้อยหนึ่งเหรอ
เออ
หนึ่งสอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไข่แตก
ผมผมเตือนพี่แล้ว
ไอ้เหี้ย